สวัสดีเพื่อนๆชาว Xseed ทุกคนนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับผมดลนี่Xseed นะครับพาเพื่อนๆนะครับมาดูงานเปิดตัวหนังแอนิเมชันของคนไทยนะครับผมเป็นการสร้างจากฝีมือคนไทยเลย หนังชื่อเรื่องว่า
นักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์
ณจักรวาลอันไกลโพ้น มีตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อมา เมื่อดวงจันทร์แห่งดาววนาราทั้ง8เรียงตัวกัน นักรบในตำนานผู้เป็นความหวังของทั้งจักรวาลจะปรากฏตัว เพื่อพิทักษ์คุ้มครองพลังที่จะตื่นขึ้นมาในร่างสตรีนางหนึ่งที่มีชื่อว่า
พระนางสีดา
ต้องการอะไรจากข้า ราชาทศกัณฐ์
และมันจะสะท้อนความในใจ เห็นลึกลงไปเธอ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันก่อน นี่คือบรรยากาศที่หน้างานนะครับ ก็จะมีคนเล่นกิจกรรมมันอยู่นะโคโคริแจกด้วยนะครับผม นี่ครับมีบูธขายของด้วยนะฮะมีเสื้อขายด้วยนะครับนี่ฮะ บูธเสื้อขายของนะครับ สวยงามมากนะครับ ผมนี่คือขายเสื้อนะครับ ขายของที่ระลึกนะครับ กระเป๋าก็มีนะฮะ นะครับผมสมุดก็มีนะ สวยมากเลยอ่ะ เฮ้ยออกแบบได้ดีดีมากเลยนะเนี่ย ดูเสื้อก่อนดูเสื้อก่อนเสื้อสวยมากเลยนะครับนี่ฮะ เฮ้ยเสื้อสวยมากออกแบบโคตรเท่ดูสิ สวยจริงๆมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบูธตุ๊กตานะครับ ผมอันนี้ นะฮะมีขายของด้วยนะครับ ผมมีหมอนอิงมีหมอนรองคอมีตุ๊กตาออกแบบในการ์ตูนเรื่องนี้เลยนะฮะ นี่ครับผมโอ้โหสวัสดีครับ นี่ฮะ อันนี้คือขายใช่ไหมฮะหรือว่าได้
อันนี้ขายหมดเลยค่ะ
อ๋อขายใช่ไหมครับ
ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ขายเป็นตัวตั้งโชว์
อ๋อตั้งโชว์เฉยๆใช่ไหมฮะ
เพราะว่ายังมีตัวปรับปรุงอยู่ค่ะ
อ๋อครับผม
อันนี้ยังแบบยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
โอ้โหสวยมาก
เพราะว่าตอนแรกเราจะมีเพิ่มคือน่าจะแบบสายชาร์จใช่ไหมคะเสียบได้
<laughs> ครับ อ๋อนี่เป็นสายชาร์จวางโทรศัพท์เหรอฮะพวก
ใช่วางโทรศัพท์แล้วก็ต้องมีสายชาร์จใช่ไหมแต่อันนี้ยังไม่เรียบร้อยอะ
อ๋อครับผม
แค่แบบเป็นแบบแรก
โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมจะมีขายที่ไหนไหมฮะ
มีเพจ Ocean Toy อยู่ค่ะ Facebook Ocean Toy
โอเชียนทอยนะฮะเข้าไปดูได้นะครับผม ID Line นี่ครับ
ID Line โอ้พันกันสักครู่นะคะพี่
อ๋อ โอเค สามารถสั่งที่นี่ได้เลยนะครับ
add ไลน์ Ocean Toy คือ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับผมนะฮะนี่ฮะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ บูธของ SPR Food นะฮะโคโครีนะครับ เป็นการร่วมมือการทำ การ์ดครับผมขนมแถมการ์ดนะฮะ โคโครินะครับผมแถมการ์ด1ซองแถมการ์ด2ใบนะครับ นี่ เห็นไหมเอ่ย เห็นการ์ดไหม การ์ดสวยมาก นะครับผมนี่คือฝีมือคนไทยนะครับ เป็นการออกแบบการ์ดที่น่าสะสมมากๆเลยนะครับนี่เอาละผมตอนนี้นะอยู่กับคุณแซมนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
เราจะมาดูกันนะครับว่าทำไมโคโคริถึงมาร่วมกับหนัง นักรบมนตราตำนาน8ดวงจันทร์ได้นะครับผม
ก็เริ่มตั้งแต่ตอนที่ผมไปดูงานตัวลิขสิทธิ์ที่ประเทศฮ่องกง
ครับผม
ครับ ก็ได้ไปเจอกับทางทีมงานของทาง Leaf Studio
อ๋อครับ
นะครับ แล้วก็ทาง Leaf Studio เนี่ยเล่าให้ฟังว่ามีโปรเจกต์ยักษ์เลย เกี่ยวกับหนังเรื่องนักรบมนตราที่เป็นหนังของแอนิเมชันฝีมือคนไทย
อ๋อครับผม
นะครับแล้วก็ทางทีมงานเนี่ยสนใจหนังเรื่องนี้มาก
อ่าฮะ
ครับ ก็เลย ได้ประสานงานร่วมกัน แล้วก็เอามาทำเป็นตัวการ์ดที่แถมลงไปในขนม
อ๋อครับผมโอ้โหอันนี้คือเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะฮะก็
ครับเรื่องนี้ทุ่มทุนสร้างกว่า 200 ล้าน
200 ล้าน
ครับ ใช้เวลาสร้างเกือบ 3 ปีครับ
3 ปีนะฮะอันนี้คือ
ใช่ใช่
ต้องรอดูนะว่า ผลงานออกมาเป็นยังไงนะแต่บอกคำเดียวว่าการ์ดสวยมาก
ครับ ครับ
การ์ดสวยจริงๆผมดูแล้วนะฮะนี่ตรงนี้เลยการ์ดสวยจริงๆนะฮะ
ครับ การ์ดจะมีทั้งหมด 36 แบบนะครับแล้วก็จะแบ่งเป็นระดับ
36 แบบครับผม
N ระดับ normal ครับผม
นี่ ครับผม
แล้วก็ระดับ R
อ่าฮะ
R เนี่ยจะเป็นฮาโลแกรมลายเม็ดทราย
ครับ
ครับผม แล้วก็ระดับ RR
อ่าฮะ
ครับ ก็ RR เนี่ยจะเป็นลายฮาโลแกรมลายผ้าม่าน
แล้วมีระดับพิเศษแบบว่าใบเดียวที่หายากๆไหมครับ SSR อะไรพวกนี้มีไหม
มีครับ แต่ว่าตัวเนี้ยจะลงไปในร้าน
มีอ่ะ
7-Eleven
อ๋อไปลุ้นเอาที่นู่นนะครับผม
ครับ แต่ว่าจะไม่ได้เรียกว่า SR จะเรียกว่า Super Secret
Super Secret อ๋อเรียกว่า Super Secret นะฮะเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นตัวไหนนะ
ครับผม
บอกคำเดียวผมได้จับการ์ดแล้วเมื่อกี้แบบว่าออกมาดีมากการ์ดแบบอย่างดีอะผมบอกเลย
ครับ
เป็นอีกหนึ่งการ์ดที่น่าเก็บไว้อนาคตไกลแน่นอน
ครับเป็นการ์ดฝีมือคนไทยที่ทำด้วยคนไทยล้วนๆเลยครับผม
นะฮะ ตำนานฝีมือคนไทยด้วย ใช่ครับผมนะฮะขอบคุณมากครับคุณแซมครับขอบคุณนะครับผมครับผมครับผมนี่ครับผมนี่ครับโคโคลีนะฮะได้ร่วมมือกับหนังเรื่องนักรบมนตราแปดเทพอสูรมังกรฟ้าไม่ใช่
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
รบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์
นี่ครับโคโคลีนะครับเป็นขนมรสปลาหมึกที่หลายๆคนเห็นในเซเว่นอยู่แล้วตอนนี้นะครับผมได้ร่วมมือกับหนังมาแถม การ์ดให้เราสะสมกันด้านหลังเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็ด้านหน้าโคโคลีที่เราคุ้นกันรูปแบบการ์ดครับผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆอันนี้คือแบบฮาโลแกรมนะฮะ ฮาโลแกรมดูดิสวยมากๆมันเป็นวิบวับวิบวับเลยแล้วก็มีความแข็งของการ์ดคือระดับที่แบบว่าแข็งแบบดีเลยนะฮะน่าเก็บสะสมจริงๆแล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่ามันด้านๆเลยนะครับน่าเก็บมากนะฮะอันนี้คือแบบฮาโลแกรมนะฮะ แล้วก็จะมีแบบธรรมดานะครับผมธรรมดาก็จะมีนี่แต่เป็นแบบขนาดธรรมดายังดูแบบน่าเก็บเลยธรรมดายังดูมันๆเงาๆเลยนะ การ์ดดีมากออกแบบดีมากสวยมาก ยอมรับเลยว่าอันนี้อนาคตไกลนะครับผมแล้วก็จะมีแบบพิเศษอันนี้ จะเห็นไหมเป็นเม็ดฝนเล็กๆนะฮะนี่ฮะ มองดีๆ มองดีๆมันจะวิบวับวิบวับวิบวับนิดนึงนะครับผม นะครับนี่ฮะก็ใครที่สนใจนะเก็บสะสมเป็นนักสะสม อีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่จะเป็นตำนานในอนาคต เก็บตอนนี้อนาคตข้างหน้าบอกเลยว่า สุดยอดแน่นอนนะฮะเป็นแอนิเมชันเรื่องแรกในไทยที่ฝีมือคนไทยทำออกมาเองนะฮะแล้วก็ทางบริษัท SPR Food นะครับได้ร่วมมือกับหนังเรื่องนี้นะครับผมทำเป็นของสะสม เป็นการให้เราได้เก็บกันนะฮะลองไปดูลองไปติดตามนะฮะว่าจะเริ่มจำหน่ายในเซเว่นเมื่อไหร่นะครับผมและนี่เราได้ตั๋วมาแล้วนะครับ2ใบนะครับตั๋วเข้าดูหนังเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม เอาละครับผมวันนี้เราเจอพี่คิม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมพี่คิมวันนี้มาทำอะไรบ้างครับพี่
วันนี้เรามาดูแอนิเมชันฝีมือคนไทย
เหรอ
นักรบมนตราตำนาน8ดวงจันทร์นี่
โอ้โห
สุดยอด
สุดยอดต้องลองดูนะฮะ
ผมรอดูแน่นอนครับเรื่องนี้
คาดหวังว่าไงบ้างพี่วันนี้
ผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย
เหมือนผมเลย
ผมคาดหวังสิ่งเดียวคือเราจะได้เห็นอีกครั้งว่าคนไทยก็ไม่แพ้ใครในโลก
จริงพี่อันนี้เรื่องจริงเลยนะฮะโอ้โหนี้ต้องบอกคำเดียวว่าเป็นปรากฏการณ์ที่จะเปลี่ยนพลิกชีวิตหนังการ์ตูนไทยแน่นอนนี่นะ
แน่นอนครับต้องติดตามชมให้ได้ครับนักรบมนตราตำนาน8 ดวงจันทร์
ต้องติดตามนะครับผม ครับผมโอ้โหขอบคุณพี่คิมมากครับผมขอบคุณนะครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
นักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์